เลยดิ ต่อเลย ขัดจังหวะ ต่อเลย แผนมากันยังไงเนี่ย โทษด้วย ขอโทษด้วย
ฮัลโหล เต้นจังไดนี่มันบ่ได้ พระเจ้ามานี่ต้องแขกหลายว่าซั่นนี่ มาเต้นมั่วแบบนี้บ่ได้ บ่ได้
มั่วจังได มั่วจังได
ฟังนี่หู จักเป็นหยังเป็นหยัง เบิ่งแขกค่อยมีหน้ามีตาหลายว่าซั่น เจ้าแม่เบิ่งดู
บ่ได้ บ่ได้ มื้อนี้ข้อยมางานวันเกิดไอ้กำนันฝอยทอง
โอ้ อยู่ไสล่ะกำนันฝอยทอง
ข้อยบ่เห็นกำนันฝอยทองอยู่ไสอะ เจ้าเมา เจ้าเมา เจ้าออกไป เจ้าเป็นไผ
เอ้า เมาจังได เจ้าฮู้จักบ่ กำนันฝอยทอง
เอาพี่สวัสดีครับพี่ สวัสดีครับ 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 เดี๋ยวถ่ายรูปแป๊บนึง
กำนันฝอยทองคนนี้น่ะ ฮะ จังได ชื่นบ่
โอ้ย จักเป็นหยังดอก เหม็นก็เหม็น อาบน้ำก็บ่ดี จักเป็นหยังซุมนี้เนาะ ได้บ่ได้
อันพวกข่อยน่ะ มางานวันเกิดไอ้กำนันฝอยทอง แล้วที่นี่นะ จังไดน่ะ ค่ารถก็บ่มีอะ
โอ้ย มาเต้นจังซี่ ไผสิให้เงิน พิมพ์เมื่อรถมาแต่ไส เมื่อ เมื่อ บ่ได้ บ่ได้ บ่ได้
อันกำนัน กำนัน กำนันใจเย็นเนาะ กำนันเนาะ
บ่ได้ดอก มันเตรียมเงินมาให้ มาเต้นจังซี่มันบ่ได้ เอาแบบแดนๆ ให้ข่อยเบิ่งเนาะ
อันกำนันอยากให้ผู้ใดมาเต้นอันลีลาเด็ด กำนันบอกมาเลย